คำต่อไปนะคะ my f h u l my f h u l ก็จะแปลว่ามีสติเหม,มือน conscious นั่นแหละฮะไม่ยากต่อมาค่ะวิคคำนี้ r u นะคะ cyclic cyclic คำนี้คือจะลงเสียงหนักที่ตัวหน้านะฮะ cyclic นะ,ะตัวีไม่ออกเสียงเห็นไหม cyclic ก็จะแปลว่าเกี่ยวข้องกับจิตใจพลังวิเศษอ๋อเช่นแบบผูก็มีพลังวิเศษเนิดนะึงเนาะแต่ไม่หาเนื้อคู่ตัวเองไม่เจอเลยนะจ๊ะ คำต่อไปค่ะยังคงอยู่กับรักษ์ไซโครไซคลิกเหมือนกัน,กนที่แปลว่าเกี่ยวกับจิตใจดังนั้นอ่ามันมาจากคำว่า psychology ที่แปลว่าจิตวิทยานะที่แปลว่าจิตวิทยาดังนั้นคำว่า psychological ถ้ามันเป็นตัวเนี้ยมันจะลงสันเสียงหนักที่คำว่า lor นะ psychological นี่ psychological psychological ก็จะแปลว่าเกี่ยวข้องกับจิตวิทยานะจ๊ะต่อไปท่านผู้ชมอู้ตายแล้วดูภาพดีสิ นะพยายามอย่างหนักมากนะฮะก็ในข้อสอบเขาก็จะใช้อยู่2ตัวเนี่ยเป็นคำตอบเลยฮะคำว่า exertion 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 ในข้อสอบแก่ปีล่าสุดมันก็แปลเหมือนคำว่า effort คำนี้ไม่ออกเสียงโฟทนะคระันออกเสียงเป็นเออะ,ะ effort effort exertion Ex exertion effort แปลว่าความพยายามนะความพยายามความพยายาม ต่อไปอ้หูคือว่าความเนี่ยข้อสอบยากออกออกยากเหมือนกันนะข้อนี้ข้อนี้คือแบบว่ารู้สึกว่าอ้อแต่ไมก่ก็ชแต่ไม่กชนะฮะเออคำนี้นะฮะจอกเสียงว่า volatile or volatile แบบอังกฤษแบบก็จะเป็น volatile แต่เป็นอเมริกจะเป็น L อนะฮะ volatile volatile โหกะชื่อไอทนะฮะคือมันเป็นสิ่งที่แบบไม่คงที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นแปลงมา unstable มันแบบไม่ไม่คงที่เหมือนคำนี้ฮะ turbulence คำนี้แปลว่าปั่นป่วนเนาะเช่นเวลาที่แบบเราถ้าเป็นคำนาม turbulence ที่แบบเวลาเราบินเครื่องบินอยู่ล้วแบบมันตกหลุมอากาศางเงี้ยมันเกิดความแปรปรวนปั่นป่วนอย่างเงี้ยก็คือมันใช้เป็น adjective ได้ที่แปลว่าไม่คงที่เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมานะ turbulence turbulence กับคำว่า volatile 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 คำนี้่อดยากกันนะ ข้อสอบข้อน,นี้บอกเลยต่อไปคำนี้อุย้ยแจ่มแจ้งแดงแจ๋เปรบปัวปะขนาดนี้นะฮะ vivid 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 ก็ะจะแปลว่าแจ่มแจ้งเห็นได้ชัดยากเลยโอเค so คำนี้คำนี้ออกบ่อยมากมากจริงนโยบาย policy มาลงสิ่งที่ตัวน้านะคะ policy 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 policy, policy. policy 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 โอเคไหมต่อไปคำนี้มันมาจากคำว่า globe ที่แปลว, ization, ปว่าโลกโลกโลกอย่างเงี้ยจึงเกิดคำว่า global นะ global global ก็จะแปลว่าทั่วโลกจึงเกิดคำว่า globalization ที่แปลว่าโลกาภิวัตน์นะฮะ global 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 ต่อไปค่ะอันนี้เป็นนามนะฮะ navigation navigation นี่ก็แปลว่าการนำทาง navigate เป็น v e r b ของมันนะฮะนี่แปลว่านำทางเนาะจึงเกิดคำว่า navigation navigation Nav next a v i one o oh, ้คำนี้มาจากคำว่า comply with ท่านผู้ชมคำนี้จะเจอบ่อยเหมือนกันนะฮะ comply with ก็แปลว่าปฏิบัติตามจึงเกิดคำว่า compliance ลงท้ายด้วย ce จะเป็นคำนามนะฮะ การปฏิบัติตามนี่คือคำนามของคำว่า comply with คำนี้ออกเสียงว่า compliance c o m p l y s t r e straight c o m p l y นะฮะ compliance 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 ก็แปลว่าการปฏิบัติตามคำนี้นะฮะ่าเป็น n o u ได้เป็น verb ได้โดยทั่วไปนะฮะมันก็จะออกเสียงได้สองแบบนะอะ่ก็คือจะลงเสียงหนักหน้าหรือเสอียงท้ายก็ได้นะถ้าลงเสียงตัวท้ายจะเป็น dispute dispute หรือ dispute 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 นะแปลว่าการขัดแยง้งคำต่อไปอันนี้ approach เป็นนามแปลว่าวิธีการถ้าเป็น worth แปลว่าเขา้าใกล้อันนี้กูเพิ่มเติมให้ดีหนึ่งนะฮะ approach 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 ถ้าเป็นนามแปลว่าวิธีการานั่นเลยรู้สึกว่าในข้อสอบปีล่าสุดออกที่เป็นคำนามแปลว,วิธีการ ต่อไปอุ้ยตายละคำนี้มันมี adjective ของนางคำว่า d i v e r s e แปลว่าหลากหลายพออ e ีตี e ้ตี e ้เป็นคำนามนะก็จะเป็ำว่า diversity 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 ก็แปลว่าความหลากหลาย variety นั่นเองต่อไปค่ะคำนี้นะฮะ strategy strategy นะฮะ strategy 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 St แปลว่ากลยุทธ์ต่อไป คำนี้มันมาจากคำว่า sustain นะฮะ sustain แปล่าเกื้อหนุนพยุมค้ำจุนดังนั้นสิ่งที่มันเป็น sustain เป็นเขาเรียกว่า uh, sustainable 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 sustain ก็จะแปลว่าสิ่งที่มันยั่งยืนเช่นแบบอยากจะให้สิ่งนี้มันเป็น uh, sustainable development การพัฒนายยอย่างยั่งยื่นั่นเองหนูต่อไปค่ะทุกคนถ้าลงท้ายด้ p l e จะแปลว่าหลักการนะฮะ principle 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 ซึ่งจริงๆแล้วคำนี้ก็ออกเสียงว่า principle เหมือนกันคำนี้ก็ออกเสียงว่า principle เหมือนกันแต่ครูให้จำว่าถ้าเราเจอลงท้ายด้วยเพานึกถึงครูใหญ่ครูใหญ่เพาให้เงินอุ้ยลายมืออุบัตินะนะฮะครูใหญ่เพาให้เงินสร้างเมนนึกถึงเมนเผาศพแต่จริงเมนแปลว่าหลักนะถ้าเกิดว่ามาลงท้ายด้วย ple นึกถึงครูใหญ่เพาแต่จริงออกเสียงว่า principle เหมือนคำว่าหลักการเลยนะฮะมันออกเสียงว่า principle เหมือนคำว่าหลักการเลยแต่ถ้าเราจะ pal จำแม่ครูใหญ่เภาให้เงินสร้างเมนนะแปลว่าเงินทุนแปลว่าเมนที่แปลว่าหลักงั้นคำว่า principle ที่ p-l-e ก็จะแปลว่าหลักเป็น major เป็นหลักอย่างเงี้ยเนาะต่อไปค่ะวิคํำนี้ก็ลดเหมือนกันเนาะปกติเราจะรู้ว่า concern แปลว่ากังวลแต่ถ้าเราไปเจอคำนี้นะฮะ concern นี่ concerning concerning ก็จะแปลว่าเกี่ยวข้องกับอันนี้เราวังไม่ดีเลยออกก๊าซไปมากต่อไปทุกคนขาถ้าเกิดเราเจอคำนี้เนาะ e x c e s s ที่แปลว่าส่วนเกินนั้นคำว่า excessive excessive ก็แปลว่ามันเป็น too much มันเกินไปอย่างเช่นน้ำหนักเกินเนี่ย excessive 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 ต่อไปค่ะอุ้ยระวังให้ดีปางห้ามญาตินะฮะปางห้ามญาติเลย hinder hinder แปลว่าขัดขวางคำนี้ระวังให้ดีดนะ,ะ, H inder. H inder ะ,ะนะจึงมีสิ่งกีดขวางอุปสรรคคือคำว่า hinderance ตัวนี้เข้าใจไหมเรามาดูอุ้ยตายแล้วคำนี้นะฮะมันมาจากคำว่า adjust เห็นไหมว่าปรับเพราะฉะนั้นเราใส่คำว่า m e n t ลงไปจะเป็นคำว่า adjustment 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 ก็แปลว่าการปรับเอคปรับนั่นปรับนี่มันเข้ากันอย่างเงี้ย And then นะฮะอุ้ยคำนี้ออกข้อสอบซ้ำมา2ปี3ปีแล้วนะเออนะคำว่า Humiliate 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 แปลว่าทำให้อัอายทำให้อับอายอย่างมากเลยคำนี้ออกข้อสอบมา3ปีน่้จะสองสามปีซ้อนเลยติดกันเลยต่อไปค่ะคำนี้ Tendency Tendency ก็จะแปลว่าเทรนแนวโน้มมีตัวหนึ่ง หรือคำว่า tendency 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 ก็ acy, Ten acy, Ten acy แปลว่าแนวตน้มอุ้ยต่อไปอุ้ยคำนี้เลอะมากชอบจริงๆเนาะแปลว่าอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านนะ inquisitive นะฮะ inquis มันใช้ตรงคำว่า quis นะฮะไม่ออกเสยงควายนะฮะ inquisitive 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 นะ inquisitive ก็จะแปลว่าแบบอยากรู้อยากเห็นเออมัน curious นี่ก็ได้ ต่อไปอุ้ยแมสคคือมวลใช่ไหมคำว่า massive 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 ก็คือใหญ่โตมวลมันเยอะไงท่านผู้ชมมวลเยอะใหญ่โตมันคือมามหึม,มหือมอย่างนั้นนะนะ massive ต่อไปอุ้ยคำนี้ออกข้อสอบหลายหลายรอบแล้วนะฮะ deliberate มันมาจากคำว่า deliberate ที่แปลว่าเป็น a d j e c t i v e ก็ได้แปลว่าจงใจไม่ จงใจตั้งใจทำโดยเจตนาประมาณอย่างเงี้ยนะฮะพอใส่รีไปก็เป็น adverb นะฮะคำว่า deliberately นะ deliberately ก็ del จะแปลว่าจงใจ aggregate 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 ก็แปลว่าระดมรวมเข้าไปออแต่ l i n อ่านเป็น aggressive นะ aggregate aggregate เพราะว่ารวม <I 'm S 1> ต่อไปค่ะ <I 'm S 1> คำว่า decline decline แปลว่าลดลงก็ได้หรือปฏิเสธ นะ decline ดูบริบทดีๆต่อไปอุ้ยคำนี้ครูถือว่ายากเหมือนกันนะคำศัพท์อันนี้ยากยากปีที่แล้วคือคำศัพท์คือได้ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้คำนี้นะฮะแต่ก่อนครูอานว่า luck k t แต่ไม่เพราะคุเราเราได้เรียนเรื่องของมา r ฟอ i ิกในการออกเสียงแล้วนะ lucrative นะ lucrative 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 ก็จะแปลว่ามีกำไรนะ lucrative ต่อไปเอ,อ่อ subsid นะคำนี้มันออกเสียงคำว่า sub subsid oh sorry subsidiary นะ subsidiary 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 นะแปลว่าบริษัทลูกไม่ใช่ subsidiary นะฮะแต่ก็ควา subsidiary นะ subsidiary subsidiary ก็แปลว่าบริษัทลูก ต่อไป plunge คำนี้ออกข้อสอบสามสัปแล้ว plunge plunge พัดตกลงมา plunge plunge ต่อไปวิทยยคำนี้ออกข้อสอบใบมก Neg negotiate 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 นะครูอาจจะออกเสียงนาสิกไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันนะ,ะ negotiate negotiate เจราจาต่อรอง and then ถ้าใครเรียนเรื่องชีววิทยา biology ต้องเจอเรื่องนี้ค่ะ ใช่ลาปงลาปาสอะไรเนี้ยชาร์าวินส์นะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเออ่เราไม่อ่าน evolution นะฮะเอาเสียงว่า e evolution เราอะไรที e ่ลงท้ายด้วยชันเนี่ยจะ stretch พยัคก์กอนหน้ามัน evolution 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 โอเค so โอ้โหขัดขวาง s t r u c t เป็นลักษณะแปลว่าสร้าง o f แปลว่า against ต้านมาสร้างมาต้านเราเธอมาต้านฉันนะก็คือคำว่า obstruct e obstruct e